วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูข้อแตกต่างระหว่างแก้วมังกรสีเหลืองกับแก้วมังกรสีชมพูกันค่ะ เรามาดูแก้วมังกรสีเหลืองกันก่อนค่ะ ดูจากภายนอกลูกจะเล็กกว่า มาผ่าดูด้านในกันค่ะ พอผ่าออกมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเม็ดสีดำด้านในมีความใหญ่มาก มาดูสีชมพูกันต่อค่ะ ดูจากลักษณะภายนอกลูกใหญ่มาก พอผ่าออกมาแล้ว จะเห็นได้ว่าเม็ดสีดำด้านในเล็กมาก ส่วนเรื่องรสชาติ สีเหลืองคือหวานฉ่ำมาก หวานทุกลูก ส่วนสีชมพูจืดบางลูก บางลูกก็ออกเปรี้ยว ความหวานน้อยมาก คือส่วนตัวชอบสีเหลืองมาก กินแล้วสดชื่นทันที ส่วนเรื่องราคา สีเหลืองจะราคาแพงกว่าสีชมพูนิดหน่อย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนเพื่อนส่วนเพื่อนเพื่อนชอบกินแก้วมังกรสีอะไรกันค่ะ